สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนครับ วันนี้คุณครูมาสอนในรายวิชาพละศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือสมรรถภาพทางกายครับ ไปดูพร้อมกันครับ ความรู้เกี่ยวกับสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ ความอดทนของระบบไหลเวียนโลหิต เลือด และระบบหายใจ ความอดทนของกล้ามเนื้อ ความอ่อนตัวของร่างกาย ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ องค์ประกอบของร่างกาย สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะ ความคล่องแคล่ว การทรงตัวที่สมดุล การทำงานที่ประสานกันของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ พลังหรือกำลัง เวลาปฏิกิริยาตอบสนอง ความเร็ว การทดสอบสมรรถภาพทางกาย ประโยชน์และความสำคัญของการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เป็นแนวทางในการพัฒนาความสามารถของร่างกาย เป็นแนวทางในการตัดสินความสามารถของร่างกาย ใช้เปรียบเทียบข้อแตกต่างด้านสมรรถภาพทางกายโดยทั่วไป เป็นสื่อในการกระตุ้นพัฒนาความสามารถของร่างกาย เพื่อปรับปรุงสมรรถภาพในส่วนที่บกพร่องต่อไป แบบทดสอบสมรรถภาพทางกายครับ มีวิธีการหลายวิธีเพื่อวัดหรือทดสอบในหลาย ๆ องค์ประกอบ โดยต้องรู้จักการเลือกแบบทดสอบให้เหมาะสมกับวัยและระดับความสามารถของตนเอง แบบทดสอบสมรรถภาพมาตรฐานของนานาชาติครับ ตามตารางเลยครับระดับที่รายการทดสอบวิธีการประเมินนะครับ ข้อที่ 1 วิ่ง 50 เมตร ก็คือใช้การประเมินโดยการวัดระยะเวลาและก็วินาที 2 ยืนกระโดดไกล วิธีการประเมินก็คือวัดระยะทางเป็นเมตร ข้อที่ 3 แรงบีบมือ วิธีการประเมินก็คือกิโลกรัม ข้อที่ 4 ลุกนั่ง 30 วินาที วิธีการประเมินก็คือนับจำนวนครั้ง ข้อที่ 5 ดึงข้อ ชายอายุ 12 ปีขึ้นไป งอแขนห้อยตัว หญิงและชายอายุต่ำกว่า 12 ปี วิธีการประเมินก็คือ นับจำนวนครั้งในการดึงข้อของผู้ชายครับ วัดระยะเวลาของผู้หญิง ข้อที่ 6 วิ่งเก็บของ การประเมินก็คือวัดระยะเวลาเป็นวินาที ต่อไปครับ ข้อที่ 7 งอตัวข้างหน้า วัดระยะทางโดยการใช้เซนติเมตรเป็นตัววัดการประเมินครับ 8 วิ่งทางไกลครับ 1,000 เมตร ชายอายุ 12 ปีขึ้นไป 800 เมตร หญิงอายุ 12 ปีขึ้นไป 600 เมตร หญิงและชายอายุต่ำกว่า 12 ปี วิธีการประเมินก็คือวัดระยะเวลาเป็นนาทีและวินาทีครับ แบบทดสอบสมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพสำหรับเด็กไทยอายุ 7 ปีถึง 18 ปีของ คณะกรรมการส่งเสริมกีฬาและการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพในสถาบันการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสครับ ข้อที่ 1 ก็คือ ดัชนีมวลกายครับวิธีการประเมินก็คือชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง คำนวณค่า BMI ครับ ข้อที่ 2 วัดความหนาแน่นของไขมันใต้ผิวหนัง ใช้เครื่องวัดความหนาของไขมันใต้ผิวหนังข้อที่ 3 ครับลุกนั่ง 60 วินาที การประเมินก็คือนับเป็นจำนวนครั้ง ข้อที่ 4 ดันพื้น 30 วินาที การประเมินคือนับจำนวน ครั้งครับข้อที่ 5 นั่งงอตัวไปข้างหน้า การประเมินวัดระยะทางเป็นเซนติเมตร ข้อที่ 6 วิ่งอ้อมหลักการประเมินก็คือวัดระยะเวลาเป็นวินาทีครับข้อที่ 7 วิ่งระยะไกล นักเรียนอายุระหว่าง 7 ถึง 12 ปีชายและหญิงวิ่งระยะ 1,200 เมตร นักเรียนอายุระหว่าง 12 ปีถึง 18 ปีชายและหญิงวิ่งระยะ 1,600 เมตรนะครับซึ่งมีความแตกต่างกันแต่วิธีการประเมินก็คือวัดระยะเวลาเป็นนาทีและวินาทีเหมือนกัน ต่อไปครับ ต่อไปเป็นการวิธีการทดสอบสมรรถภาพทางกายครับก่อนการทดสอบทุกครั้งจะต้องมีการตรวจสุขภาพทั่วๆไปก่อนเพื่อ ตรวจสอบว่ามีโรคที่ขัดต่อการออกกำลังกายหรือความบกพร่องทางสุขภาพที่อาจทำให้การฝึกไม่ได้ผลหรือไม่เป็นการวัดด้านกายภาพได้แก่น้ำหนักส่วนสูงอายุนะครับ การทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเองครับ การทดสอบด้วยตนเองการทดสอบโดยการใช้มือการทดสอบร่วมกับผู้อื่น นะครับ จะทดสอบสมรรถภาพทางกายด้วยตนเองครับวิ่ง 50 เมตร ยืนกระโดดไกลนะครับอันนี้คือการทดสอบด้วยตนเอง ต่อไปเป็นแรงเบะมือลุกนั่ง 30 วินาที เช่นเดียวกันครับเป็นการทดสอบด้วยตนเองครับ ดึงข้อสำหรับชายอายุ 12 ปีขึ้นไปงอแขนห้อยตัว วิ่งเก็บของวิ่งทางไกล งอตัวไปข้างหน้า เกณฑ์การประเมินมาตรฐานสมรรถภาพของนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อายุ 12 ปีนะครับ ดูตามในตารางครับ เหมือนกันนะครับ วิ่ง 50 เมตรเป็นวินาทีนะครับดีมากอยู่ใน 7.51 ลงมานะครับ ต่อไปก็ดีระดับดีก็ 7.52 ถึง 8.14 นะครับปานกลางก็ 8.15 ถึง 9.43 ต่ำก็คือ 9.44 ถึง 10.06 ต่ำมาก 10.07 ขึ้นไปนะครับ ไออื่นก็เหมือนกันครับเช่นเดียวกันครับมีเกณฑ์การวัดเหมือนกันนะครับ ต่อไปครับ เกณฑ์มาตรฐานสมรรถภาพทางกายของนักเรียนหญิง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 อายุ 12 ปีครับ ก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะครับ ตามโครงสร้างของ ตารางเช่นเดียวกันครับ ต่อไปเป็นสรุปครับ การมีสมรรถภาพทางกายที่ดีย่อมส่งผลให้บุคคลสามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกข้อหนึ่งครับ บุคคลควรที่จะฝึกปฏิบัติด้วยการทดสอบสมรรถภาพทางกายในด้านต่างๆ เป็นประจำ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาแก้ไขข้อบกพร่อง อีกข้อหนึ่งครับ เมื่อทราบผลการทดสอบของตนเองแล้ว ก็นำมาหาวิธีการสร้างเสริมและปรับปรุง สมรรถภาพทางกายตามผลการทดสอบ อันส่งผลให้บุคคลที่มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ได้มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับ กิจกรรมที่ 1 ให้นักเรียนบอกถึงประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพทางกายมาอย่างน้อย 5 ข้อ ข้อที่ 2 สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ กิจกรรมที่ 1 ให้นักเรียนบอกถึงประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพทางกายมา อย่างน้อย 5 ข้อ หรือมากกว่าก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เขาบอกว่าตอบมาอย่างน้อยต้อง 5 ข้อ บางคนจะ 6 ข้อ 7 ข้อขึ้นไปก็ได้ครับ ข้อที่ 2 สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์ กับสุขภาพมีอะไรบ้าง แล้วก็ให้นักเรียนตอบคำถามลงในสมุดครับ คุณครูก็ขอจบการนำเสนอแล้วไว้เจอกันคาบต่อไปครับ สวัสดีครับ